สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปขึ้นเหนือกันนะคะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมอากงอากูบนดอยกันค่ะ เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะคะ
นู่นฝนตกแดดออกเอาสิ จอกกระจอก เอาเลย
มาเชียงรายฝนตกทุกปีเลย ข้างหลัง
เปียกไหมลูกเปียกไหม
ไม่เปียกมันเลยหัว
ไม่เปียก
อ่า อย่าเอาหัวออกมาจากผ้าห่มนะ
โอเค
เสียงไอ้ฟาง <laughs> เสียงแป้นแหลน
โชคดีมากเลยค่ะ ถึงวัดร่องขุ่นแล้วฝนหยุดตก ปีที่แล้วเดือนเมษาแม่เนตรมาขอฟู่ๆกับวัดนี้ค่ะ วัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัย โอ้ยนิ่งมาก มือนิ่งมากมาก
แสดงว่าคนดูต้องเวียนหัวแล้วนี่
เออ
โอ้ ดอยไหนเป็นดอยไหนเนี่ย เชียงแสนมีเส้นผ่านดอย
ตอนนี้เราออกจากตัวเมืองแล้วนะคะกำลังมุ่งหน้าไปอำเภอเชียงแสน ข้างทางก็จะมีแต่สวนข้าวโพดเลยค่ะ
คือคือร้องดัง ฟ้า สุดแสนสั้นสั้น
วันนี้เรามาวัด
ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุผาเงานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมค่ะ บรรยากาศของวัดพระธาตุผาเงาจะมีแลนด์เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดเชียงรายด้วยจ้า ไปไหนคะ
ไปไหนคะ
เขาเรียกอะไรนะป๊า
โคตรหล่อเลย
จุดชมวิวสกายวอล์กเหรอ
โอ้คนขนาดนี้
ดูรถค่ะทุกคน
รถเยอะมาก เดินทางจะ กินสีเต็มเลย แสดงว่าเขาเป็นคนสูง
อ่ะเลี้ยวตามป๊าป๊าไปลูก
ลงรถไปเด้อ
รถนะคะรถนะคะ
โอ้คนเยอะจัง
คนเยอะมากเลย
คน คนเยอะมาก โอ้ยังไม่สุดเหรอนี่ยังมีอีกเหรอ
ไปค่ะเราต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้นค่ะ
ผู้ใหญ่ห้าเด็กสอง
ผู้ใหญ่ห้าเด็กสองค่ะ
เด็กกี่ปีคะ
เด็กสูงเกินเกินร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ เป็นเจ็ดคน
สองร้อยสิบบาทมีเงินเศษสิบบาทไหมคะ
มีเงินเศษสิบบาทไหมคะมีค่ะ อ่ะ บัตรละสามสิบใช่ไหมคะ ไปกันค่ะ บัตรคิว
มีพญานาค
ถึงแล้วค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไปเจียงไฮ้ก็จะ
จ้าเอฟูฟู ฟูครับ พี่ฟาง พี่ปูน
เฮ้อ
ระวังนะคะ
เฮ้ย
ระวังลูก
ขาสั่น
แม่น้ำโขงค่ะ ที่เห็นอยู่คือแม่น้ำโขงนะ
ฮะ
ฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะคะ
ฮะนู่นเหรอ
ใช่ค่ะ
นู่น
ฝั่งนู้นคือประเทศลาว
ที่ที่เห็นอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นเหรอ
เนี่ยค่ะนี่นี่สกายวอล์กลูกสกายวอล์กเดี๋ยว
เฮ้ย นั่น
เดี๋ยวสะพานกระจกเดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้น
แม่ หมายถึง
ค่ะ
ทางนู้นคือประเทศลาว
ใช่ค่ะ ทางนู้นคือประเทศเพื่อนบ้านเรา
ที่ห่างที่ห่างออกไปจากแม่น้ำโขงนู่นเหรอ
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นนะลูก
ไม่ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่เสียวหรอกนะมา มันอันนี้เฉยๆเป็น
ไม่มีกระจก
อ๋อไม่มีกระจก
นู้นกระจกอยู่ข้างหน้า
กระจกอยู่ข้างหน้าเหรอ อุ้ยจริงๆด้วย
เดี๋ยวกันเหรอ
<laughs>
จะดูมีคนถอยหลังไหมไอ้ฟางถอยหลังแน่เลย
ว้ายเสียวอ่ะ <laughs> ฟางจับจับไอ้นี่
<laughs> อย่ามองข้างล่าง
<laughs> อย่ามองข้างล่างใช่ไหม
เออ อย่ามองข้างล่าง
แต่หนูจะมา
ถ่ายภาพหมูหน่อยวะ
ไม่ไปเร็ว
ถ่ายภาพหมูหน่อยวะ
ๆ ฉันน่ะกลัว
ผู้กลัวไหมผู้ผู้กลัวไหม
โอ้ <laughs>
กลัวไหม ผู้กลัวไหม
อาเอลเด้อกลัว เมื่อไหร่จะสุด
<laughs>
เดินไปเลยแซงไปเลยลูก
นี่ คนกลัวคนกลัว
เมื่อไหร่จะสุด
เองไปยืนตรงกลางๆกระจกวะ
<laughs>
ไม่ ไปที่สุด สุดยัง
อย่ามองข้างล่างว่ะ
อย่ามองข้างล่างไปลูก ไปเดินเดินอย่ามองข้างล่าง จะสุดยัง ไม่ยาวจังเลย
ยังยาวไปนู่นเลย
ไหนอะโอ้ ไปอย่ามองข้างล่างเดิน แม่ยังไม่มองเลย แม่ยังไม่มองเลย
เราถ่ายรูปหมู่หน่อย
เออ ร้อนไปเดินลูกแม่หนูกลัวว่าจะ
เออถ่ายรูปหน่อยเร็ว
รู้แล้วแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
เข้าแถวทำไมอ่ะ
ไปไปลูกไป
ถ่ายลงข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเห็นตุงด้วยนะมาตาไอ้ตังมา
กลับแล้วจ้า โอ้ต่อคิวลง ขึ้นรถลงอีก
แป๊บเดียวคนรถมันนั่งได้ตั้ง ปะตึงนี่ไง
ทางขึ้นบ้านแล้วค่ะหลังจากที่หลงมานานแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเอื้อกเตรียมตัวอ้วกเตรียมตัวอ้วกจะขึ้นดอยแล้ว
<laughs> หาทางขึ้นบ้านไม่เจอ ไม่ ไม่ได้กลับบ้านนาน
ได้เลย
ถนนหนทางเปลี่ยนแปลงหมดหาบ้านตัวเองไม่เจอ
เดี๋ยวนะ อย่าอ้วกล่ะเสียดายของที่กินไปเมื่อกี้
ต้องมีคนนำทางด้วย
ไม่อ้วกก็ไม่อ้วก
<laughs>
ขึ้นดอยแล้วตอนนี้
ทางขึ้นบ้านแล้วค่ะขึ้นดอยจากนี้ไปประมาณสิบสองกิโลนะคะ
จำทางไปแล้ว
พูดไม่เว้นเลยอย่างนี้
ขึ้นเขาอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้เป็นลานรับส้มนะ รับซื้อส้ม
หลานฉันจะหลับ
นี่ค่ะข้างล่างจะเป็น
ไอ ไป
สวนส้ม แล้วก็สวนยาง สวนข้าวโพด หลายอย่างเลย พืชเศรษฐกิจ ทำนาก็มี
นี่ไงส้ม ส้มออกลูกอยู่นี่
ทำสวนส้มก็มีสวนยางก็มีสวนข้าวโพดก็มี
ไม่มีแต่ฝิ่น
อย่างละห้า
ฝิ่นไม่มีแล้วค่ะฝิ่น
อย่างละห้าต้น
ห้าต้นเหมือนบุรีรัมย์ให้ปลูกห้าต้น ตัวเจ้าของปลูก
สวนยางซะเยอะตอนเนี้ย
ปลูกเป็นร้อยไร่ ส่วนเจ้าของปลูกเป็นร้อยไร่
เศรษฐกิจหลักๆก็จะเป็นสวนยางแล้วสวนยางกับสวนส้ม เมื่อกี้ผ่านมาแล้วหมู่บ้านที่หนึ่งนะคะ ดอยนี้เขาเรียกว่าดอยสามเลี้ยว เพราะว่ามันมีสามโค้ง
ยางก้อนถ้วยอ๋อเปิดตรงนี้รับซื้อแล้วเว้ย
ป้าใช้เกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์สองสิ
เกียร์สองเหรอ
อืม มันยังไม่ชันถึงขั้นเกียร์หนึ่งหรอกอย่างเงี้ย เกียร์สองดึงขึ้นได้ <coughs> ถ้ามันมีแรงส่งเงี้ยถ้ามันส่งไม่ไหวก็ต้องตบเกียร์หนึ่งนี่มันส่งขึ้นอยู่นะ พอสุดปุ๊บก็จะตบเกียร์สามช่วย เนี่ยพอหมดระยะขึ้นแล้วก็ขึ้นเกียร์สาม
เลี้ยวที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้
<coughs> หนุ่มเจ้าถิ่นเขาลงมาวื้อ
นี่เลี้ยวที่สอง หูอื้อเลย <laughs> ใช่คือน้ำลายเด้อ
ส่งเกียร์สามขึ้นไหวแล้ว ส่งเกียร์สามต้องสองขึ้นเนี่ย
เออ ข้างหลัง ข้างหลัง
ถอย สาดเกียร์สามขึ้น
<laughs> โอ้ย
เนี่ยเขาเรียกส่งเกียร์สาม
อ่า เลี้ยวสุดท้ายแล้ว
มีเสียวแค่นี้แหละ อยากเสียวกันนี้ต้องไปนู่น ภูชีฟ้า อ้วกยัง
ว่าตรงนี้ชันและยังไม่ชันเท่าภูชีฟ้าดอยตุงนะ ดอยตุงชันกว่านี้อีก
ลงละ ฟูลูไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยฟูลู
หลับแล้ว
เก็บกงบ้าง
เคยมีพี่คนนึงกล่าวไว้ว่าหมู่บ้านเนตรเป็นหมู่บ้านเมืองลับแล
หากรุงเทพเจอ
จำได้ไหมใคร
ลองต้ม
<laughs> ไม่ใช่ พี่ก้อง
ตะกล้อง ผอมหลังๆมาผอมฟู
พี่ก้องถามว่าหากรุงเทพเจอได้ยังไงอ่ะ
ใช่
<laughs>
เหมือนกับ ที่ผมเอาของไปอยู่ ข้างเขาพนมรุ้งเห็นว่า ไปหากรุงเทพหาเมืองฝรั่งเห็นได้ยังไง
อืม
อยู่ลึกอะ
จะบอกว่าอยู่ลึกๆนี่มีแต่เศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะ พืชเศรษฐกิจเยอะมาก
ดูส้มออกลูกส้มออกลูก
เนี่ยค่ะส้ม
ขายส้มสีทอง
ถึงว่าสวนส้ม
จอดจอดเก็บส้มเราเอง
แล้วก็ สวนยาง
แล้วก็เก็บขายหน้าสวนเลยได้ส้มเธอ
ใช่ค่ะ ก็มี ในลิ้นจี่ สวนกล้วย
โอ้นี่ กี่ยางกันตรงนี้ก็รับซื้อเนี่ยเนี่ย
สวนยางเนี่ยเหรอ
นู่น มีที่รับซื้อตัว
เนี่ยสวนยางร้วนๆ
บุรีรัมย์ว่าเหนื่อยจะเหนื่อยเท่าไอ้นี่ไหมเขากรีดขึ้นเขาลงเขา
ใช
บุรี่รัมย์พื้นราบทั้งหมด
ใช่ยังบ่นว่ายาก
โอ้นี่เผาแล้วนี่
เนี่ย
ตัดต่อแล้วนี่
มาถึงยอด ยอดดอย
เนี่ยทุกลูกเลยเป็น ที่เห็นอยู่นี่คือสวนยางทั้งหมดนะ ที่เห็นบนเขาเนี่ย
โอ้ส้มเต็มคันรถเลย
อันนี้ก็สวนยางค่ะ
คันรถเมื่อกี้ส้มเต็มเลย
อืม อันนี้ก็สวนส้มค่ะ ข้างหน้านี้
เก็บส้มอยู่แล้ว นี่ก็สวนส้ม
อันนี้ก็ส้มค่ะ
เอาวออยู่ไหนวะให้มันเก็บส้มไหมอยากเก็บไหมส้ม
โอ้นี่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 ไม่ทัน นี่ก็ส้ม นี่ก็ส้ม
ไม่แอบไม่แอบ
นี่เป็นป่าข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อุ๊ย แพงนะ ปีนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รัฐบาลช่วยเยอะด้วย ต้นมะม่วง สวนมะม่วงนี่นะ สวนมะม่วง สวนยาง
อืมอืม อืมอืมอืม
มีแต่สวนยางทั้งนั้นเลย
จนเขา
อืม
ไปรอบนั้นยังถมยังไถอยู่เลย ยังเป็นโครงสร้างอยู่เลย
มีแต่ป่าสวนยางเลย
เด่นใช่
สวนนี้ยังอยู่ สวนลิ้นจี่อ่ะ
เก่าแก่
เก่าแก่มาก คือเหมือนเราเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วอ่ะสวนนี้อ่ะ
ต้นลิ้นจี่
ค่ะ เหมือนเราเกิดมาเราก็เจอแล้วอ่ะ
แสดงว่าต้นมันอายุยืนมาก
แก้วมังกร
สวย
ตรงนี้เขาเอาไว้ปลูกข้าวตรงเนี้ย
นะ นี่ก็ส้ม
นี่ก็ส้ม
คนเข้า
ดอยลูกใหญ่ๆนู่นก็สวนยาง <laughs> นั่นน่ะ ข้างหน้านั่นน่ะสวนยาง เห็นไหม ทั้งเขาทั้งลูกเลย
สวนยาง
<laughs> สวนยางค่ะ เขาทุกลูกแหละ <laughs> จะไม่ว่าจะไม่ว่าลูกเดียวแล้วทุกลูก <laughs> สวนยาง
เป็นป่าคืน
ค่ะ
ป่ายาง
ถึงยัง
ยังค่ะสวนส้มเราอยู่ข้างหน้าค่ะ
โอ้ดูสวนนี้ดกสิ
<laughs> อันนี้สวนเพื่อน
ดกมากเลยดิ
แต่อันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านเรานะ
งั้นเราต้องสุดท้าย
เออหมู่บ้านเราสุดท้ายของ
สุดทาง
เส้นทางนี้
นู่นขนส้มกันเต็มคันรถเต็มคันรถเลยว่ะ
อ้าวผลผลิตออกแล้วส้มเนี่ย เยอะมากเลย อ่าถึงแล้วถึงแล้วสวนเราอยู่ข้างหน้านี้เอง มีต้นสักเป็นสัญลักษณ์ ต้นสักนี้ก็ไม่รู้ว่าอากงปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดมาก็เจอแล้ว
บุกให้ไอเดชเนี่ย
<laughs> เนี่ยเนี่ยสวนเรา อืมส้มสุกหมดแล้วทุกคน
น้องนายมีกระสอบเปล่า
ส้มยังเหลือเยอะอยู่ค่ะเต็มสวนเลย
ต้นนี้มันลูกใหญ่ๆเนี่ยโคตรดกเลย
ดกทุกต้นแหละป้า
เฮ้ยเอาถุงมาหน่อยสินาย เอาถุงมาเก็บส้มไปกินที่บ้านก่อนเร็ว
เก็บส้มพอแค่พอกินค่ะขึ้นบ้านก่อน
คอไม่แตกเพราะว่ามีดไม่ได้ผ่าคอ
โอ้ยคนเล่นวอข้างหลังเนาะ
Shut up ฟางนั่งดีๆขึ้นดอยเห็นไหม
อ๋อเลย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 
<laughs> ทางขึ้นบ้านเมืองลับแล
โอ้ที่ทิ้งขยะ
<laughs> ลับแลไหมทุกคน
วิ่งสุดทางดูไหมล่ะ
<laughs> ก็สุดทางก็เจอหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ
ก่อนจะกลับบ้าน ไปแล้วไปเร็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 วไอ้ต้นนี้ฮะจำได้
แล้ ว ป้ายหมู่บ้านเราหายไปไหนเนี่ย
นี่
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วเหรอเห็น
เมื่อ
อืม
เมื่อเมื่อห้าหกปีที่แล้วจะคุยโทรศัพท์ต้องมาคุยตรงนี้นะ
ปกติ นี่นี่ตรงนี้เมื่อห้าไม่ใช่เมื่อห้าปีแล้วสิบปีที่แล้วใครจะมา
สิบปี
โทรศัพท์ต้องมาจุดนี้สัญญาณตรงนี้พี่มีที่เดียว <laughs> ตอนนี้พัฒนาแล้ว
อืม
นี่รถมาเมื่อกี้
อืม
นี่ก็ญาติไอ้เนี่ยทั้งหมด
เอออันนี้ก็ญาตินั่นแหละ ต่างคนต่างมา
แฟกเธอแฟกอยู่ตรงนี้เอง
แฟลกอยู่หมู่บ้านนี้เหรอ
เออนั่นไงแฟก
อ้าวมาแล้วพัฒนาอีกแล้ว <laughs> เออแต่งั้นเราก็ส่งแฟลกตรงนี้เลย
ตามสั่งแล้วลูกน้องเต็มถนน เออเหยียบเด้อ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ไหนบ่เห็นมีบ้าน
เอ้า กินเตี๋ยวกันมีร้านก๋วยเตี๋ยว
บ่เห็นมีเฮือน
สถานีนี้ถึงแล้วค่ะ รถกำลังจะเข้าเทียบท่า
ผู้โดยสารในรถโปรดทราบ
<laughs> ผู้โดยสารในรถโปรดทราบ
<laughs>
นี้มีฝนตกหนัก
เข้าทางไหนบ้านเธอ
นี่ค่ะ
อย่างรุนแรง
<laughs> นึกว่าจำบ้านไม่ได้
อ่านี่ค่ะทางเข้าบ้าน
ขอให้ผู้โดยสารทุกคนอยู่นิ่งๆเตรียมตัวพร้อมกระโดดออกจากรถด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs> สั่งปลดเจ้าหน้าที่ค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าบ้านหลังไหนคะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่
ขวามือค่ะ
ตังไม่เคยมา
ขัวมือค่ะขัวมือ
ขวามือขวา
ผู้โดยสารค่ะถึงพื้นที่แล้วค่ะ
เอื้อเอื้อ
ผู้โดยสารโปรดรัดเข็มขัดค่ะ เครื่องจะลงแล้ว เก็บถั่วกันไหมคะ
ถึงแล้วไม่ละพออยู่ตรงนี้แหละ ไม่สุด
สุดจัดประลัดบ่
ถึงแล้วจ้า
สุดจัดประลัดบ่
อืมกูนั่ง
จอดตรงไหน
จอดเอาข้าวสารเข้าบ้าน
นี่อากูยังนั่งปักผ้าอยู่เลย
สถานีต่อไปจอดค่ะจอด
อากงนั่งรอ
<laughs> เมื่อไหร่มันจะถึงเนาะ
<laughs>
เอาฟูเอาฟูเว้ย
นี
ทุกครับก่อน่เร็วทุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีครั
บั
บ
ผู้ครับ
นี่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 
นี่นี่นี่ทางนี้ลูก
นี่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 เออตัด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 
ไปหาอากงก่อนไปหาอากง
โอ้สวัสดี
นู่นนู่นหลาน ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
อากูสวัสดีค่ะ
พี่วัน
เฮ้ยทำไมให้อุ้มอ่ะ
ให้อุ้ม
ไม่กลัว
ให้ร้อง
อ้าวยอมให้อากูอุ้มด้วยแหละ
อืมอืมไม่ยอมไม่กลัวหรอก
งงงงงงมองลุงวันงงงง
โอ้ยโอ้ย
หนักตัวที
เมารถไหม
เมาตลอดทาง
กินตลอดทาง
กินตลอดทางเมาตลอดทาง ป้าคนพี่ว่า เอาข้าวสารมาให้ด้วยพวกยายๆที่บ้านเขาก็เอามา
นี่
ไม่เอาเอา
เวลาโทรมาไง
อ้าว
เที่ยวมันไม่ไม่ไปไหนไง
เออ ให้อุ้มอยู่
มันคุ้นอยู่
ก็มีเที่ยวอยู่ไง
<laughs> ข้าวสารค่ะ
เที่ยวก็ไม่ทิ้งแถวไงโอ้โหข้าวสารนี่ขนมาหมดแล้วมั้ง
เขาฝากมาเยอะหลายคนอ่ะ
มีฝากพวกยายๆฝากหลายคนอยู่ที่มาด้วยกันนะแม่
ยายๆที่เขาเคยมา
แหมพวกเธอ มาถึงคนละเครื่องเลยนะ
แมนพี่หารหัสพี่ไม่เจอแล้วเลย ในตำแหน่งอะไร ไหนมีอยู่บอกมาจริงๆไม่เห็นจะสนทนาธรรมกันเลย
ขยะ
แม่ตู้เย็นเหมือนของป้าหน่อยเลย คือตู้เย็นตัวนี้เท่าของป้าหน่อยเลย
ห้องนี้มั้งที่เตรียมไว้ให้เรา ใช่
ตู้เย็นเท่าของป้าหน่อยเลยตรงนั้น
หืม ขา
ขยะขยะ
ถังขยะอยู่ฝั่งห้องครัวไงลูก
ถ้ายืนหนูไม่เห็นอ่ะ
อันนี้ห้องนี้ เธอนอนห้องนี้เนาะ เดี๋ยวฉันไปนอนห้องนู้น
เป็น เอาเป็น หนูนับแล้วนะ ถ้าเสร็จแล้วจะไปหา
เล่นซ่อนแอบกัน
มาเล่นด้วย ใส่มัน นี่ก็ได้ค่ะ ฮะพี่ตังเล่นด้วย
ไปไหนต้องใส่หมวกกันน็อก จะตั้งด่านพรุ่งนี้
ตำรวจทางพาดไงมันโบกซาเล้งบอกว่าวันหลังใส่หมวกกันน็อกเด้อถ้าเห็นด่าน คิดในใจจะใส่
เด็กดอย เด็กดอย คิดถึงกันแรงเนาะ
ต้องต้อง
ผู้ใหญ่เขานอนกันหมดแล้ว
หาเอง
วัยรุ่นฟันน้ำนมยังไม่ยอมนอนเลย
มาขอถามคือ เคยคิดว่าแบบ อาจารย์คนหนึ่งอะมาสอน